สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ ครับ อี พี นี้ก็ จะพาไป ชมคาเฟ่เปิดใหม่ครับ แวะดื่มแวะชมกาแฟ ชิมเค้กเบเกอรี่อร่อยๆกันครับ ร้านเปิดใหม่สวยงาม มากเลยครับน่าจะสวยแค่ไหนลองไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ไปชมบรรยากาศร้านสวยๆกันเลยครับ ครับมองเข้าไปหน้าร้านก็ สวยงามเลยครับ จัดตกแต่งได้สวยงามจริงๆครับ ข้างนอกก็มีม้าหินอ่อน มีโต๊ะให้นั่งชิลๆครับบรรยากาศให้ตอนเย็นๆนั่งพักสบายๆเลยครับ จิบกาแฟ กินเบเกอรี่อร่อยๆครับ ต้นไม้ต้นสน รอบร้านก็ สวยงามจริงๆครับ ทางข้างๆร้าน มองเข้าไปห้องน้ำก็สะอาดสวยงามตาครับ น่าแวะชมแวะดื่มจริงๆครับ สำหรับ คาเฟ่ร้านนี้ครับร้านเปิดใหม่ ตั้งอยู่ที่ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ เปิดได้ไม่นานเท่าไหร่ครับ ตอนเย็นๆก็มีลูกค้าเยอะอยู่พอสมควรครับ ตอนนี้ก็มาช่วงสายๆครับ เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับ ครับ เข้าไปชมข้างๆร้านกันเลยครับ ครับมีสวนหย่อมนั่งเล่นสบายๆเลยครับ มุมถ่ายรูปเซลฟี่สวยงามครับ ครับทางหน้าร้านก็ที่จอดรถกว้างขวางเลยครับ จอดได้หลายคันมากเลยครับ ไว้ต้อนรับลูกค้าผู้มาเยือนครับ กว้างขวางจอดได้ตามสบายเลยครับ ข้างหน้าตกแต่งสวยงามครับ ครับเปิดประตูเข้าไปชมในร้านครับ เข้าไปก็มีเจอเคาน์เตอร์ก่อนเลยครับ เคาน์เตอร์บริการ มีที่ปั่นเครื่องปั่นกาแฟครับ นี่ครับ ตู้เบเกอรี่ สวยงามน่ากินครับตกแต่งได้สวยงาม ข้างก็ยังมี ขนมของแห้ง ครับ โต๊ะข้างในก็ สวยงามครับ ไว้ต้อนรับลูกค้าครับมีโต๊ะกลม โต๊ะไม้สี่เหลี่ยมครับ บรรยากาศสวยจริงๆครับข้างใน ดูเย็นตาสะอาดสะอ้านครับ ตกแต่งร้านได้สวยงามจริงๆครับ ครับเดินชมภายในรอบๆร้านครับ นี่ครับ เบเกอรี่เค้ก ตกแต่งสีสันสวยงามน่ากินครับ นี่ครับมีครัวซอง มี เค้กต่างๆครับ เค้กสตรอเบอรี่ เค้กช็อกโกแลตครับชีสเค้กก็มีครับ นี่ครับ สวยงามครับ น่ากินครับกาแฟจริงๆครับ กาแฟร้อนกาแฟเย็น ตามสะดวกเลยครับ เดินไปรอบๆก็มีเยอะแยะครับเค้กต่างๆขนมปังกระเทียมก็มีครับเค้กส้ม ฮอกไกโดเค้ก เค้กช็อกโกแลตครับ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับที่รับชม